อยากเปลี่ยนยูเปลี่ยนไม่ได้
มันมันจะได้เห็นทุกคน
เดี๋ยวผมมีกันเหรอ
ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกๆช่องเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดี
ดีครับ
เอ้า
นะ ก่อนกลับบ้านเนาะ
อืม
นะครับพอดีวันนี้นะฮะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะของอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับผม
อือฮึโอ้
โอ้
ท่านให้เรียกว่าเป็น เอฟ ซี จากสงขลาเนาะนะ
สี่จากสงขลา
หลายคนก็อาจจะรู้จักกันดีเนาะท่านก็เคยเคยมอบมาให้อยู่นะตอนนั้น
อือฮึอือฮึ
ซึ่งวันนี้เนี่ยท่านก็อยากจะทำบุญท่านบอกว่าอยากจะทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะท่านก็ได้มอบเงินมาให้ทั้งหมด
ได้ตรงป่ะ
สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม
อืม
นี่นับก่อน
ขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง
อะไรปิดหน้าปิดตาพี่โลเลย
สาม สี่ ห้านะครับผม
ผมก็
เออ
อีกสิบบาทอยู่ในกระเป๋า
มองเห็นนะ
เห็นแต่เขาไม่เห็นเธอ
โดยนะฮะมี
เจ็บซี
วัตถุประสงค์ดังนี้เนาะรายละเอียดนะครับผม
พูดดังๆเลย
ก็คือ ช่วยนะฮะสร้างบ้านหลังนี้เนาะเข้าโครงการนะฮะ
อืม
อือฮึ
หนึ่งพัน บาทนะครับผม
โอ้
สาธุนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะหยิบให้พี่นายเลยนะจะได้เข้าไป
ครับ
เนี่ยโน่เห็นคนเลยอ่ะ
รวมกับของโครงการเนาะ
ครับ
เห็นคนหรือเปล่า
นี่ หนึ่งพันบาท
เหรอ
นี่ฮะ
โอ้เดี๋ยวเข้ากระเป๋าโครงการเลย
ครับผมแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงสั้น
รายการที่สองให้แบ่งคนละ สองร้อยบาทนะเก้าคน
อือฮึ
เนาะทีมงานเราเก้าคนนะ
อือฮึ
คนละสองร้อยบาท
ใส่กระเป๋าเลย
ใช่
กระเป๋าเงินกองกลาง
แล้วก็อ่า เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีสองร้อยบาทเหลืออยู่ให้น้องกัปตันกับน้องนับดาวคนละหนึ่งร้อยนะฮะ
อื ม
แล้วก็จะมีส่วนที่สามนะครับ ให้ซื้อน้ำอัดลมที่ร้านพี่เอกนะห้าร้อยบาท
อืม
โอ
อือฮึ
้
นะครับผม
ครับ
ก็จะ
ตรงนี้เนาะ
ครับก็จะรวมกันเป็น สามพันห้าร้อย บาทพอดีเนาะ
อือฮึอือฮึ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่างงกันไหมเอ่ย
อืม
มาเราแจกกันเลย อันนี้ก็ของน้องปอนกับโกโกไลท์ทอนมาหนึ่งร้อยนะครับ
เงินมาเลยหนึ่งร้อัยอ่ะ
คร บ
อ่าแล้วก็ของพี่
อือ
เอามาทอนเร็ว
นายกับพี่แด ทอนมาหนึ่งร้อยมีไหม
มีพี่แดงมีอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ๆหนึ่งร้อย
แล้วก็ของน้องเอิร์ธ
อือฮึ
น้องเอิร์ธสองเอ้ยพี่ก่อน
อ้าวขอบคุณครับ
โอ้ยลืมสองร้อย
ขอบคุณครับ
นี่ ของน้องเอิร์ธมีทอนหรือเปล่าลูก
ก่อนจะได้
โอ้
อ่าไม่ไม่ครับ
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอก่อนนะ
น่าจะให้เขาสามคนเลยนี่แบ่งพัน
เพราะว่า เออ
หก
เออผม
เออ
ร้อยให้เขา
มีเออ
เออเออ
ทอนนะ
เออเออนั่นแหละเออ
มา
นี่ไง
นะมัน
พี่นายมา
ปล่อยปล่อย
พอดีเลยเหรอ
ก็เอา
ทำไมพอดีก็
สามพันก็
แบ่งห้าร้อย
ทองทองสี่ร้อย
สองสี่หก แปด
อืม
หก
อ้าวหนึ่งร้อยของใคร
เขา เขาสามคนก็
มาหนึ่งร้อยมาโอเคของน้องปอนทอนแล้วเนาะ
หกร้อยไง จะได้ทอนสี่ร้อย
ทอนแล้ว
อืม
มันต้องทอนเท่าไหร่
ทอนหนึ่งร้อย
เขาไม่มี
อ่ะงั้นก็ทอนมาหนึ่งร้อยก็ได้
มันแบงค์ห้าร้อยสองใบ
นี่ครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็น ของพี่บาว
ของพี่เบายี่สิบพ่อของพี่เบา
มาของพี่บาวสองร้อยนะครับ
ครับผมครับ
สองร้อย
ครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีครับผมครับ
ครับ
ครับคุณ
อี
แล้วก็
ใหญ่เร็วมือเร็วมือนะ
ของน้องเอิร์ธ
จะตีมือนี่ไม่ดีเลย
ทอนก่อน
อ่ะ
ครับทอนก่อน
นี่ทอนหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเนาะที่ทอนเนาะ
อืม
อ่ะของน้องเอิร์ธอันนี้หนึ่งร้อยแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกยังไม่หมดครับ
ครับผมนะครับ
เออ
ไม่ไม่เกี่ยวอย่าตีเอาของหลาน
ยังไม่หมด หนึ่งสองสาม อันนี้แปดสิบ
เสื้อพี่เอกหันหลังให้กล้องดูหน่อยนะ
แปดสิบ
ครับผม
หนึ่งร้อยนะครับผม
อ่าครับผม
ครับ
คอยลุงมาเก็บมา
แล้วก็จะมีค่าน้ำนะ
ลุงเก็บเก็บให้มาเลย
ค่าน้ำห้าร้อยบาทแล้วก็ของผมกับของน้องไอซ์เนาะสี่ร้อยบาทอยู่ในนี้นะ
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วก็จะมีของน้องกัปตันหนึ่งร้อยของน้องนับดาวหนึ่ง
อือฮึ
นับดาว
ร้อยนะฮะ
ครับผม
รวมกันเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะอยู่ในนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม
อ่าส่วนห้าร้อยเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกันในวันพรุ่งนี้
อ่
อือฮึ
เนาะ
า
พอพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราแวะร้านพี่เอกอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ท่านเน้นย้ำมาว่าให้ซื้อน้ำอัดลมที่ร้านพี่เอก
ร้านเดียว
นะครับผม
ครับ
อ่ะก็
ถ้าของหมดก็รีบตุนนะพี่เอกนะ
ใช่ตุนไว้เลยนะอันนี้กับผมเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะ
ครับผม เอา โอเคครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาโชว์โชว์โชว์
อ่
อ่าโชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์
า
ข่าวดีก่อนกลับบ้านเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไอ้เก้าใครดิ
อ่า
ครบไหม
อืมโอเคครับ
อ่าโอเค
ภาพหนึ่งก่อน
ก็
อ่าอวยพรวันเกิดคุณ
อ่า
ครับผม
แม่หน่อย
หนึ่งสองโอเค
ครับผมก็เป็นเพื่อนให้ใช้ชื่อในนาม
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี จากสงขลา
ครับผม
อ๋อ
ครับผมเดี๋ยวก็ให้พี่เอกเป็นตัวแทน
อ่ะ
วัน
มี
นะฮะ
เกิดวันเกิดอวยพรวันเกิด
อยู่โอเค
อวยพรวันเกิดให้กับพี่ ท่านหน่อย
Happy happy birth
เอฟซีจากสงขลา
อืม
ครับ
ครับผม
ก็นะครับใน
ครับผม
นะครับ
ครับ
วันคล้ายวันเกิดนะครับของท่าน เอฟ ซี จากสงขลานะครับก็ขอให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับขอบพระคุณที่เมตตาทีมงานพวกเราทุกคนแล้วก็
ครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมปรารถนามีความสุขทั้งตัวท่านและครอบครัวนะครับ
สา
สาธุครับผมขอบคุณครับ
ธุ อ่า
อ่าอ้าว
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ข่าวดีรัวๆเลยเนาะ
ดูเลย
ครับผม
โอ้หลายเด้งมากเลย
อือฮึ
โอ้พี่บ่าวยิ้มเลย
ใช่ฮะพี่บ่าว
อืม
พี่บ่าวยิ้มมากเลย
ยิ้มเลยเหรอ
พี่บอล
โอ
มีความสุข
กำลังนับอยู่
้
นับได้เท่าไหร่นะวันนี้
พี่บ่าวเพียบเลยช่วงนี้
อื
ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่
ม โอ้เป็นปึกเลยพี่บ่าวเนาะ
พรุ่งนี้ลางานแน่
อ่ะ ใช่
วิลา
ผมกลัวพี่บ่าวได้เงินเลยจะลางานแล้วนี่
ก็ ก็แจ้งข่าวดีก่อนกลับ
ครับผม
ลางาน
บ้านเนาะ
ก่อนแยกย้าย
ได้แล้วถ้า
ก็
นะครับ
ลาพรุ่งนี้ไม่ได้กินน้ำอ่ะ
เอฟซีที่รับชมอยู่ก็สามารถอวยพรวันเกิดนะฮะให้กับพี่ท่านนี้ได้เนาะตาม
ครับผม ครับผม
ด้านล่างคอมเมนต์เนาะของแต่ละคลิปของแต่ละช่องเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ดีใจเนาะ
อือฮึ
อ่ามี ผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนแบบนี้เราก็ดีใจนะ
ครับ
ครับผม
กี่นาทีนะครับ อ๋อหกเนาะโอเค
อือฮึ
เหมือนบอลจะพูดอะไรสักอย่าง
โอเค
เอาพี่นายเอาพี่นายเป็นพี่
หนึ่ง
อืม
อ่ะ
ใหญ่ไป
อ่ะพูดมา
โอเคเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกัน
อ่ะงั้นแยกย้ายเก็บของเนาะ
นะครับผม
โอเค
ขอบคุณมากๆนะ
ครับผมขอบพระคุณ
ครับครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับนะครับมา
ขอบคุณมากครับผม
อ่ะเป็นคลิป
เออตั้งฝากลูกเอ้ยเออตั้งไงจะเก็บไง
ก็แจ้งข่าวดีนะ
ข่าวดีนะฮะก่อนแยกย้ายกลับนะทุกท่านก็
ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
ขอบพระคุณเอฟซี ท่านนี้มากเลยนะที่เมตตา
พี่บ่าวเป็นไงบ้างครับผม
นะครับทีมงานแล้วก็นะครับร่วม
ให้โชคดี ความเจริญนะคะ
สมทบทุนในการทำ นะครับบ้านให้กับคุณแม่และตาซอยนะฮะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับวันเกิดของท่านก็ขอให้ท่านมีความสุขในนะครับวันคล้ายวันเกิดของปีนี้นะครับและก็ปีต่อๆไปนะครับสาธุครับผมสวัสดีครับ
ผัวค่อยยืมเงินค่อยสี่